ไม่ใช่มิล่านะแกเจ็ตระวังเป็นลูซี่ เออ นั่นแหละ
Thank you you're welcome
แบนดิต แบนดิต
ไหนวะ
Bandit.
โดนเพื่อนเลยละ
แบนดิตอยู่ตรงบันไดอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหนแล้วนะ เพราะว่ามันมันนานแล้วอ่ะ ข้างหน้า
Uh, I Q me, I Q, I Q, I Q.
นะอยู่ในห้อง เอ้ย ฟอส
ฟอส
One Op four remaining.
Go เอฟ บี ไอ โบคุโนโบคุโวเอลแกใช้โปรแกรมอะไรอัดหน้าจอ
ว้าว
Op four.
You and I go separate ways, 'cause lately I don't feel the way that I used to, that I used to, that I used to, that I used to.
ไม่อะเขาชอบเอาซีเว้ยหนึ่งมันลั่นเร็วสองเขาชอบเสียงปืนสามเขาชอบ scope holo สี่
มันก็มีโฮโล
เท่ด้วย
เหตุผลโคตรได้กูอยากชอบ
เอ็มมีช่อง YouTube ปะ
Location and defuse it.
มีเพิ่งสร้าง
ชื่ออะไรอ่ะ เห็นคุยกัน ไม่มีใครยิงกล้องเอ้ย
เพิ่งสร้างเลย ก็ยิงสิ เฮ้ย กูเป็นไอคิวเลยมึงคิดว่ากูจะมีเวลายิงกล้องตลอดเหรอวะ
มีดิ ไอคิวมันต้องตัวยิงกล้องอยู่วะ
กูเพิ่งเดินมากูก็จะตายแล้วไอ้พอดเอ้ย
อยู่ตรงนี้ไหวไหม
เดี๋ยวบอมอยู่ห้องนี้เลยนี่หว่า กู ไปละ
You located a bomb.
เตียงโอ้ย เฮ้ยทำไมเซิร์ฟเวอร์
โซเฟีย ถอยโซเฟียได้วะ
เมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์แกค้างปะ
ไม่รู้แต่กูฆ่าเมลูซี่ละเมลูซี่ตาย
อุ้ยอุ้ยฟิวฟิววิ่งข้างหน้าเขาเลย
มีคนเล่นเวโต
ลูกซอง
อีล่าอยู่หลังกูอีล่าอยู่หลังกูเลยมันดักอยู่หลัง
Marshmallow இங்கே தான் இருக்கான்.
ห้องนี้ safe ไม่มีแล้วห้องนี้ล่ะ โอ้โห เจเกอร์
อีล่าอยู่กับกูอะตรง rotate สวย
ตายโอ้เนโต
กองเมโตเมโตยิงเจเกอร์ยิงเจเกอร์ยิงเจเกอร์ตายแล้วนี่ หว่า
Four remaining.
เมโตหาเมโตหาเมโตหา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 แม่งเล่นกล้องในนี้แหละ
อยู่
สวย
อยู่
Op four.
หาเมโตวิ่งหาเลย
ว่าแล้วมันต้องอยู่ตรงนี้
แม่งยิงอยู่ได้เกือบตาย <laughs> เล่นง่ายๆอย่างนี้เลย
เล่นกล้องเลยนะเป็นไงล่ะ
<laughs> แม่งยิงอยู่ได้เพื่อนกูเกือบตาย
เสียงจึ๊ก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 รำคาญ
แย่งแม่ม
บอกแล้วเขารู้แล้ววิธีเล่นฮิมุนะไม่ให้ให้เขาโหดขึ้น
เนี่ยเพื่อน เนี่ยนายใช้ปืนนี้นะเว้ยแล้วแกใส่ angle grip มาเล็งอย่างเร็ว
ไอดอนไลไอดอนไล
มันมันกระสุนมีตั้งประมาณแบบแบบ ช่างแม่งเถอะกูไม่เล่นละเออพอดพอด
เขาตั้งเขารู้แล้วว่าเขาจะซื้อคีย์บอร์ดรุ่นอะไร
เล่นเล่นเออช่างมันเถอะ
เขาจะซื้อคีย์บอร์ดรุ่น HyperX ยังไงล่ะ
เออกูไม่เล่นแล้วนะ
อะ
Hard Breach ตัว
มัน
ไอ คิว แล้วก็ดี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 คือคือแผลเราอะแผลเราอะคือไม่ต้องเจาะเว้ยฆ่าตัว
เขาไงฮาร์ดบี
roam ให้หมดก่อนตัว roam แม่งเยอะอยู่ฝั่งนู้นอะ
ที่มนะเมนใครอ่ะ
Locate a bomb.
ไม่ใช่ main กูแล้วกัน
เขาจะเขาไม่ชอบเล่นตัวแบบ
เราติดไอ คิว งอมแงมเลยอะหลังจากซื้อ Edit Twitch ไปอะ
Your drone has found a bomb.
คืออะไร วะ
เออเพราะว่าแกควรจะซื้อทวิตไออีลิทมากกว่า ไอคิวอ่ะเออแกควรซื้อไอคิวมากกว่า
เออเราอยู่ดีๆเราก็มาติด ไอ คิว งอมแงมเลยหลังจากที่เรามาจับอัก เอ สองอะ ติดงอมแงม
ก็บอกแล้วให้ลองเล่นแต่แกไม่เชื่อเขาอ่ะ
Hibana, come with the Heretics.
อะฮิมานะคำวิทอะไร
Ten seconds to go.
คำวิทอะไร
What?
Come with Heretics, bro.
Nothing right now.
Five seconds to go.
เออพูดได้
ฮาราบิก อ๋อไปกับโซเฟีย
You've located a bomb.
โซเฟียอยู่ ไหนอ่ะ
Make your way to its location.
อยู่นู่น
อ้าว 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 where โซเฟีย
Where Sophia?
อ้าว where where โอ้มันอยู่นู่นเลย เออ I come with you โซเฟียเออ
I come with you, Sophia.
I come with you
กูตาย
Uh, window barricade is open. Uh, Hibana open here.
เอ้ยเอ้ยเน็ตปิงหรือละอะไรเนี่ย
อ่า
ไป
ตัวอะไรอ่ะ
เออ
You located a bomb.
เอ็กโค นี่นี่ตรงนี้ต่อได้ เออ เจาะแล้วนะ
กูว่าแล้วมึงต้องอ้อมกูไอ้ อุ๊ยคำหยาบเต็มเลยเซนเซอร์แม่ง
อุ้ย ขับสั้นตาย
โอเคแพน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 ดูให้อยู่ดูหลังให้อยู่
เจอละเจออีล่าละ
เออเงียบหน่อย
Defuser is active.
ล้ม
มันมีเสียง ตีนอยู่กู
Protected at all costs.
Oh, sorry, bro.
มันอยู่กับกูอยู่กับกูเจ็บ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 เออเจ็บจัดเจ็บจัดสวย
Sorry, sorry.
ตอนแรกกูยังไม่ตาย
Easy.
Friendly mission success.
ตอนแรกอ่ะกูบอกให้เงียบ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 มึงก็พูดอยู่กูก็เลยฟังเสียงตีนไม่ ออก
Bro, come play with us.
โอ้ย
เออโอเค
เป็นไง four zero
Four zero.
พอสี่ศูนย์เร็วๆนี้
เมนมิวในตำนานถ้าถ้าถ้าคลิปกู ไม่เสียทุกคนจะเห็นว่ากูเล่นโหดขนาดไหน
Four zero.
มิวต้องคู่กับสโมกจำไว้
เมนมิวในตำนานมาจากมิวโปรโตคอล
เคยเห็นไหมเมสโทนในตำนานอ่ะ
ไม่เอา <laughs> อย่านั่นเมนติวไม่เป็นไรไม่เป็นไรชนะก็ดีแล้วแค่ชนะกูก็ภูมิใจแล้วเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยกดผิด
แปะเลยแปะเลนเลยแปะเลน
เดี๋ยวปิดเลนฟอร์ส
เรามีมิวยังคนไม่ต้องกลัวโดนถ้ากูแปะไม่ทันนั่นไม่ใช่ความผิดกู เงียว
ดีไอ เกมบ้าน โรเทต ไม่ใช่โรโรเทตไปอีกห้องนะโรเทตตรงไป
มาแปะตรงนี้หน่อยเมลูซี่อ่ะ
Ten seconds remaining.
เขาไม่ได้เล่นเมอร์ซี่นะ
มาเล่นห้องนี้ มาเล่นห้องนี้ให้
Five seconds to insertion. Bomb locations are secure.
วิจิวโรมดี ชอบวิ่งโดนก่อน หาไม่เจอ
Op four found a bomb. You must defend it.
น่าจะมาจากประตูนี้บ้างอ่ะ
แล้วอย่าระวังดิ อย่าเห้าอย่าเห้า ถ้าเห้ามึงตาย
ไม่ได้ ไม่ตายหรอกเก่ง
จะเก่งไปไหนเดี๋ยวดูมึงตายกูหาให้
ไม่ตายหรอก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมันทางไหนอ่ะเขาไม่รู้เขาจำไม่ได้ว่า
ทางนี้ทางนี้
โอ้ เมื่อกี้เห็นมันเอ็กโคเลยแต่ไม่ใช่ โดนละซีซี
ไอคิวตาย มันเร่ง
ครับขั้นล้มเขาอ้อมหลังอยู่ ไม่ได้อ้อมหลังเลย
อ่ามันมาแล้วเร็วมากอ่ะไอคิวตายโหงมาแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้มา
ฮะทางเนี้ยมันทางไหนอ่ะ โอ้โอ้โอ้ตายตาย ว่าแล้วต้องมี อุ้ยไอ้เกือบยิงแก
เออถอยถอยตรงนี้มี เดี๋ยวดูหลังให้
Op four has located a bomb.
ถ้า เขาโดดออกไปจะเจอไหม
You know what to do.
ตาย
เจอนี่ล้ม
สวยยิงมันดิมึงเดินมาทำไม
เอ้า เอ้าตัวลัด
อย่าห้าวตีน
ตัวลัดอีกแล้ว มา มา
One Op four remaining.
Oh,
ไม่เอา ไม่ไม่เอาไม่ ขอขอเล่นรอบนี้จบก่อนแต่คงจะจบแล้วล่ะ
สวยใคร
เออชนะ easy เมื่อกี้เขาโดนล้าอีกแล้วอ่ะไอโซเฟีย
I think I'm in love, say it way too often. I can't play these games, think I'm switching up the offense. See me in L A, I be moving cautious, I can't feel no pain.